หวัดดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับสู้ผู้สู้คนค่ะตื่นแล้วยังมื้อเช้ามื้อคืนเมื่อยสุดเมื่อยเลยกับแมวล่าลำอันยังก็ลำวงเลย โอ้ยเมื่อยเก็บขาเก็บตีนว่าซั่น ตื่นแล้วเฮาเฮ็ดหยังกินนึ่งข้าวตัว นึ่งข้าวอืม นึ่งข้าวนึ่งข้าว กินข้าวแล้วก็จะเดินทางไปพุละอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ เอา น้องลูกบ่หนาวสิลูก
ไม่ค่ะ
โอ้ย
อากาศกับเย็นๆค่ะพี่น้องค่ะ
เอาแบบเสียงธรรมชาติธรรมชาติไหมไม่ต้องไปหนีบกับลูก
จริงๆค่ะนี่ค่ะเสียงธรรมชาตินะคะพี่น้องค่ะ
เดี๋ยวตดแตกไหมความหมายไหม
เสียงธรรมชาติแล้วค่ะ เดี๋ยวสามารถล่างช่วยล่างบ้วงค่ะสามารถล่างกัด
จะหา เขาเขาต้องหาอย่างมามาปูนนี่บ่บ่ให้มันจืนหมายถึงว่า
เอาเอาตะแคร่ติ
เออ
ไม่ได้อยืดไม่ได้ยืดตะแคร่ ตะแคร่หน่อยก็ได้หน่อยหน่อย
เก้าโมงกว่าสิบโมงที่แล้วพี่น้องยังพอได้เช้าหนาวอยู่ นี่ปวงสืบปลาไปเมื่อวาน ปลานิลตัวบักใหญ่เลยค่ะ ยังยังบ่ตายนะคะนั่นผุนยังดิ้นพัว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 อยู่ ขังองค์เลย ก็ยังเพีย ถมดินบ้านพยกเฮี้ยนขึ้นไหม ปลาทูก็ยังอยู่สามตัวปนบ่วะ ปนปลาทูบ่รูป
บนจะได้ไหม
เนาะ ปนปลาทู มีทำการอุ่นหมกเขียดกัน หมกเขียดหมกหม้อ อุ่นข้าวเจ้าพี่น้อง เมื่อวันหุงหม้อ หุงหลายหลายมันเลย อันนั้นบ่ทัน ก็เลย ก็เลยเทใส่หวดหนึ่ง เอา ดูพูดเอาไม่ค้นเข่าไปใส่ลูก
มีคนข่าว
เออ
จากปีบาทเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปหาให้เบิร์ดนึงให้
ไม่ไม่พูดไอ้ไฟเข่าหมู่บ้าน
เห็นบ่ เดี๋ยวเจ๊ไปใส่
บรรลุได้แล้วเอามาไว้นี่นะ
ต้องเจ๊ไปใส่ พี่เด
ถูกแล้ว เราจะทำการต้มปลาทู ต้มน้ำปลาทูต่อพี่น้อง
อ๋อ
อะไร
โซฟาไปค่ะ
ฮะ
โซฟาหนูค่ะ
เอานั่งที่ไหนมันหัก
โอ๊ย
เอานี่ไปซ่อนกันอีก
ด่าลูกก็หมองออส เดี๋ยวใช้ก็สวย
เริ่มแล้วนะคะน้ำหนักหนูเราเริ่มหลายแล้วค่ะเอานี่ไปซ่อนกันไว้มันจะบ่หัก
สวยจะอ้อย สวยจะใครก็สวย
อืม อืม
อืม อ๋อ
นี่ทำการอุ่นนะ อุ่นแล้วมันก็จะตักออกไว้พี่น้อง ตักออกไว้เพื่อเขาที่จะต้มปลาทูป่น รูปมาจากได้หมอนี่ เออหมอนี่ก็ได้ครับ ขากล้องก่อนแป๊บหนึ่ง อุ๊ยขากล้องอยู่ในรถลืม ต้องยำในบักขาม อืม หลายก็หลายพอได้น้ำบัด น้ำปลาร้าตาสิง <laughs> ต้มเองพี่น้อง ต้มใส่ตำหุ่ง ต้มปลาทูป่น ฟ้าหมออันนี้อยู่ไสวะ เขาแล้วอาบน้ำไปกาฬสินธุ์ รถมีกาแฟนะกินไหม
อ่า
ไปขูดหมอแม่ได้บัดนี้
อะไรนะ
มันเลี้ยงหมูได้บ่วะอยู่นี่แม่
เอ้ยกูจะบ่ได้
ย่านเป็นวานนะ
คือฟาร์มหยังเลี้ยงให้ลูก
แต่หมูนี่มันบ่เหม็นเด้หมูจีน
เออเอาไปเอาไปมาเลี้ยงพี่
แต่คอกอีหลีเจียว
แม่นเพื่อได้เกียร์เลยอันนั้น
อยู่หันเขาบ่เบิ่งให้ไหมเขาเบิ่งเป็นบาทเขามันใช่ไหม
อืม เขาเอากินไป
อืม นี่ไปอย่างบัน จะฟ้าวไปเด้อ
ฮะ
จะฟ้าวไปกินข้าวกันยังไปเฮ็ดเท่เดียว
เป็นอย่างก็ บอกเดี๋ยวจักรยานเป็นฟัน
ตกใจเบิดพี่น้องเอ้ยมาแต่แมวล่าไม่เห็นจักรยานขวมอยู่หน้าบ้าน ว่ามันจีกับมวยเขาเฮี้ยน ห่อบ่กล้าบ่ให้ป๋าสุขุมไปไม่พาป๋าเดี๋ยวอยู่เป็นหมู่กันก้อนสนัก จักรยานคันนี้ล่ะเป็นเหตุเนี่ย อันนี้แท้มันลูกสาวขี่มาแต่เมื่อคืนนี่ หาต้มโพนมันนี่รอแม่ตื่นตกอกตกใจเบิด เอาพี่น้อง เดี๋ยวพบพ้อกันอีกคลิปหน้าตอนทำกับข้าวเนาะ ที่เป็นมืดมืดวะ
ว่าเปิดไฟ
เอาแม่นเหรอ เนาะพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้ คลิปนี้ไว้สมีสักก่อนเนาะ เดี๋ยว ตอนเห็ดหมอพี่ยังปรุงเลยเราแกะปลาทูเลยแล้วเอามาตำปลาทูป่นใส่พริกผงพี่น้องเนาะโอเคค่ะ